สวัสดีครับสำหรับคอกาแฟครับวันนี้กุ้งมีกาแฟดีๆมาแนะนำครับนั่นก็คือกาแฟยอดรักครับ เพื่อนๆเนี่ยแนะนำให้ดื่มครับเห็นเพื่อนๆดื่มกันเยอะมากบอกว่าเป็นกาแฟสูตรดาราครับสำหรับตัวกุ้งเองนะครับดื่มทุกเช้าครับ 1-2 ซองนะครับจะดื่มแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้นะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มมากครับแล้วก็ เราจะไม่ค่อยหิวในระหว่างวันครับจะไปหิวอีกทีก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนี่เลยครับและที่สำคัญนะครับกาแฟชนิดนี้นะครับช่วยขับเหงื่อนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้สะดวกแต่ไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียนะครับแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานความดันนี่สามารถดื่มกาแฟแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลครับแล้วก็ใช้ผงน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแทนครีมเทียมทำให้คนที่ควบคุมพวก น้ำตาลควบคุมไขมันอะไรเงี้ยดื่มกาแฟชนิดนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้ครับมีโปรสุดพิเศษเลยครับ1ห่อ30ซองครับ290 บาทส่งฟรีปลายทางครับหรือ เฉพาะในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมนี่ครับโปร4ห่อใหญ่แบบนี้120ซองครับ แค่ 1,000 บาทครับ ใครอยากดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพแบบนี้นะครับอย่าลืมครับแนะนำ กาแฟยอดรักครับ หอม อร่อยกลมกล่อมมาก นี่ชงให้ดูเลย ผมจะชอบดื่มแบบร้อนๆแบบนี้ครับ